ผู้ชม โอ้โห ต้องมีโล7นะครับโล6โล7นี่คือสบายมากเลยนะครับดูเถอะ สองมือโปะเลยนะครับ นี่กับเหยื่อนะครับกึ่งเพนซิลนะ ตัวสวยเลย นี่กัดตัว เทสนะครับตัวไม้นะ ได้เรื่อง โดนผู้ชม โดน โดนแล้ว โดน โดนจนได้เว้ย นี่ไงชมโดนแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอผมนะเรียนรู้แม่น้ำสิงห์ วันนี้ก็มาตกปลากระสูบอีกเช่นเคยนะก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ตัวไหม อ่ะครับเดี๋ยวเราลองไป ทดสอบกันเลยนะว่าจะใช้งานได้ไหมถ้าเกิดใช้งานไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเอาตัวประจำลงแทนนะ ไปครับผม เข้าหมายกัน หมายประตูนี้ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย ตั้งแต่ มันยังไม่ทำไอ้นี่ใหม่เลย ลองกัน นู่น นู่น หลงคุณผู้ชม โดน เป็นซิ่วเอาเรื่องครับผม กัดได้น่ารักมากเลย โอ้โหโอ้โหผู้ชมวิ่งน่าดูตัวนี้ บอกแล้วครับเห็นไล่กวดมาอยู่สองที่นะ แต่ไม่โดน ใช้ได้ใช้ได้ ตัวไม่ใหญ่แต่มันนะ ไอตัวใหญ่ไปไหน โอ้6 ขีดได้อยู่เนี่ย นี่โอ้ได้อยู่ผู้ชม ได้ไหมได้ดิ
อายุ
6 7 ขีดตัวนี้ สบายเลยนะครับ7 ขีด6 ถึง 7 ขีดสบายมาก
ไอ้เหี้ย ไอ้โง่ใครก็ไม่รู้ จากที่ โง่ตัวบาเลย นี่
ไปเลยฮะ
ปุ๊บเสียดังปุ๊บ ให้ดังปุ๊บ เอ็นมันก็ยังใช้งานได้ดีนึกว่าไอ้นั่นไปแล้ว
อะไร
มันคอยจะหนีบไม่ติด แท้หนีบติดดีนี่หว่า มันตื้นนะว่าไอ้โง่ถึงจะหลอน
โถโถน้ำแค่หัวเข้า ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น โอเคเรียบร้อยครับผม รอดตาย
ไป สมัยนี้ไป
ทำไมวะ
ตูนติดเงียบเลย อยู่หน้าประตู
กล้าใช้หน้าเหรอ เปลี่ยนเป็นราชโดบ้าง น่าอยู่ตามขอบ ตามขอบตามมุมตามขอบอย่างนี้มันน่าอยู่ เฮ้ยผมโดนแล้ว โอ้โหหลุด โอ้โห หลุดไปแล้ว ตัวดีป่ะ คงไม่กัดแล้วแหละ คงไม่กัดแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย เอาโดน <laughs> โถ ตอนไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้โห กัดดีจังพอถ่ายคลิปไม่กัด เปิดกล้องตรงนานไม่กัด พอปิดกล้องกัดเลยเอา กู โอ้โหตัวสวย นี่ชม อุ้ย ตัวสวยเลย นี่กัดตัว เทสนะครับตัวไม้นะ ได้เรื่อง แล้ว ไอชั่นผ่านนะครับสู้น้ำได้ดี เคสเดี๋ยวเปิดไปตอนนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดบันทึก ตามหลุดไปเลยกระชาก แม่งกระชากมุดเข้าไปร่องน้ำ เบ็ดอ้าไปเลยเมื่อกี้เอาเบ็ดแข็งไอเบ็ดอ่อนใส่ นี่เบ็ดแข็งใส่แล้ว เฮ้ยจะกัดอีกปะวะ แม่งตัวบานเลย เอา ปอดก็ไหลโอ้โหเอ้ย เหี้ยกลัว <laughs> ไม่กัดแล้วกลัวไอ้สัส กัดอันนี้จะตาย ไม่มีทางรอด ไม่มีทางรอดได้ เมื่อกี้คันอ่อน ที่มันก็น่าอยู่ชิบหายเรียกว่าแม่งน้ำมันแรงเว้ยอ้าไปเลย ไม่โดน เฮ้ย บอกแล้วมันรู้แล้วไอ้เหี้ย สองทีแล้วทีแรกตามไปขึ้นใต้ลูกใต้เหยื่อไม่กัดรอบนี้ กัด ไม่โดน มันเหี้ยเอ้ยเข้าป่าไปแล้ว อุ้ยอยู่ เข้าป่าแล้วผู้ชม เฮ้ยวิ่งมาแล้ว มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอย่าพันป่า โอ้หลอกโอ้หลอกแล้ว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ง่ายท้องเลยเว้ยตัวนี้ อุ้ยหลวฟ้าโอ้จะหลุดแล้ว หวยแล้วจะหลุดแล้วนะ เรียบร้อย โอ้ โหฝ่า โลครึ่งโลหกได้ตัวนี้ เรียบร้อยครับ หน้าเตอร์ โลหกต้องมีแล้วเนี่ยโลหกโลเจ็ดสบายสบายนะไม่พลาดนะครับ ตัวเมียซะด้วยดิ โอ้ โอ้โห เกือบร้องนะครับ เดี๋ยวไม่ปล่อยซะเลยนี่ เดี๋ยวทะลึ่งเนี่ยทะลึ่งเดี๋ยวกูไม่ปล่อยซะ ผู้ชม โอ้โห ต้องมีโล7นะครับโล6โล7นี่คือสบายมากเลยนะครับดูเถอะ สองมือโปะเลยนะครับ นี่กับเหยื่อนะครับกึ่งเพนซิลนะ ใช้ไม่เคยพลาดนะตัวนี้ทำมานานแต่ก็ยังหมานเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ สุดยอดนะครับ กับคันอ่อนๆนี้ก็เอาอยู่นะ ตายซะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวลูกกัน โอเคครับผม นี่เราก็จะทำการปล่อยนะครับมันแข็งแรงดีแล้วนะ นี่นะครับ ดูครับ ขนาดไซส์นะดู2 คืบนะครับ แล้วก็ฝ่ามือนะ อ้วนนะครับ ใหญ่มากตรงนี้นะครับต้องมีโลกว่าๆแน่นอนนะครับ โล4ถึงโล5นี่คือสบายมากนะครับแต่อาจจะถึงโล7ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่จากที่เคยตกได้ก็ประมาณโล5โล6นะไซส์นี้ อ่ะนี่ครับปล่อยไปนะช่วงนี้ช่วงน้ำแดงนะครับ ปล่อยไปให้มันไปวางไข่นะครับตัวนี้ก็ไข่อยู่นะ เดี๋ยวมันก็ต้อง ไปวางไข่นะมันมีคู่มันนะคู่มันตัวแรกอะที่มันกินนะหลุดนะครับเบ็ดอ้านะ ตัวนี้ก็จะปล่อยไปนะครับ เราไม่กินนะกินเบื่อแล้วครับปล่อยมันมากนะครับมันจะได้แพร่พันธุ์ให้เราตกได้ตลอดทั้งปีนะ ไป อึ๊บอึ๊บ ดันไปทางร่องน้ำอึ๊บ ไปแล้ว บ๊ายบาย โดนโอ้โหชม ไม่โดน โดนแล้วโอ้โหรุดอะไรวะ อัดไม่เต็มหรือไงวะ เบ็ดก็เปิดอ่อนเบ็ดก็ไม่อาไม่อะไร โอ้ย ไปมาเลยป่า มันน่าจะมืดแล้วมอง ไม่ค่อยชัดป่า โดนแล้ว โดน โดนจะได้เว้ย โอ้จะหลุดแล้ว ตัวนิดนึง อึ๊บ โอ้โหกัด3 ทีนะเพิ่งจะอยู่ทีนี้นี่แหละ ฮะ นี่ครับกระสูบน้อยคอยรักฮะ กระหน่วยสว่าสีดำเงิน รุ่นทดสอบนะครับ อ่ะ กับตัวน้อยตัวนิดโอเค หน้าทิ่มไป